สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีค่ะ ดิฉันชยาภัสแสวงกิจ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและการขายของบริษัท jaspal and Sons จำกัดค่ะ
ครับก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์นะครับขอเรียกว่าคุณตุ๊กนะครับวันนี้งานที่เราจะถ่ายกันก็เป็นที่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่นอนซีรีส์ของบริษัท
อืม
jaspal and Sons นะคะ ในคอนเซปต์อันนี้ก็คือซีรีส์ไลฟ์สไตล์จะเป็นที่นอนของคนรุ่นใหม่ ก็คือห้องในแนวโมเดิร์นนะคะ แล้วก็มีการคัดเลือกในแบบนางแบบโดยการ casting บริษัทที่ที่สุขุมวิทนะคะ
ครับ
ก็มีนางแบบมาให้ cast ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะคะ เราก็จะ select ไว้หนึ่งคน ส่วนในแบบก็เหมือนกันค่ะ ใช้หนึ่งคนเช่นกัน แล้วก็คอนเซปต์ในการเลือกก็คือว่าหน้าตาต้องดูแนวเป็นฝรั่งฝรั่ง แล้วก็ผมออกสีทองทองนิดนึง เพื่อให้ดูสินค้าเป็นสากลนะคะ
อืม
แล้วก็ตอน cast เราก็จะให้เขาเอ่อใส่ชุดเอ่อชุดชั้นในอะนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูว่ารูปร่างแขนขาแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า เวลาเราถ่ายจริงเนี่ย ซึ่งจะต้องใส่เสื้อผ้าซึ่งน้อยชิ้นนะคะ ให้เข้ากับคอนเซปต์ที่เป็นเตียง
ครับผมก็มีอุปสรรคบ้างไหมครับ
อุปสรรคในการถ่ายทำเหรอคะ
ครับ
ก็นางแบบกับนายแบบก็แสดงค่อนข้างดีอะนะคะ แล้วก็สไตลิสต์ของเราก็เป็นมืออาชีพมากเลย
อืม เออเท่าที่ทราบมาก็คืองานนี้เราต้องมีการสร้างที่นอนห้องนอนขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือ set up เนี่ย เวลาที่เราถ่ายออกมาแล้วเนี่ย คนจะไม่ทราบเลยว่าเป็นฉาก เพราะว่าเราเซตแล้วเนี่ย จะเหมือนห้องนอนมากเลยค่ะ การจัดแสงแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมด prop ต่างๆ เนี่ย ดูแล้วเหมือนห้องจริงมากเลย
ครับผมอืมก็เท่าที่เอ่อออกผลงานออกมาเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ผลงานออกมาก็ feedback ดีมากเลยค่ะ เราก็ลงสื่อ magazine เป็นแบบแฟชั่น ก็คือมีทั้งไลฟ์สไตล์ที่เป็นคนแล้วก็ห้องนอนกับเตียงของเราที่โปรโมทนะคะ ก็เป็น ad ของ magazine แล้วก็มีขึ้นบิลบอร์ด แล้วก็ข้างรถรถของบริษัทนะคะ ก็จะวิ่งไปทั่วประเทศเลย ก็จะมีลงหนังสือพิมพ์ของไทยและต่างประเทศ แล้วก็สื่ออื่นๆตามสนามกอล์ฟอะไรที่เราไปจัดอีเวนต์ต่างๆด้วยค่ะ
ครับอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตุ๊กมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ